มาถึงช่วงระเบิดครัววันนี้ครับผมเรายังคงอยู่กันที่ร้านอาหารนะครับไทยสว่างเรือนไทยนั่นเองนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าเมนูเมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยนะครับอร่อยมากๆเลยและครั้งนี้ครับเรายังคงนะครับมาสอดแสวงหาอีกหนึ่งเมนูเด็ดของร้านนี้กันครับและผู้ที่จะมาให้ข้อมูลแล้วก็ร่วมปรุงไปกับกระป๋อครับเช่นเดิมครับผมต้อนรับกันเลยครับเชฟโอมครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ เจอกันอีกแล้วคุณพี่นะฮะวันนี้ยังไงวันนี้มีเมนูอะไรมาแนะนำเรา
ครับผม วันนี้เป็นไก่บ้านทอดตะไคร้ครับ
ไก่บ้านทอดตะไคร้เหรอครับเมนูนี้บอกว่าเป็นเพื่อสุขภาพด้วยป่ะ
ครับผม ใช่
แล้วก็เป็นเมนูที่ใครไปใครมาต้องสั่งบ่อยๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อยากทำอีกแล้ววันนี้ขอเป็นลูกมืออีกวันหนึ่ง
<laughs> อ่าได้ครับ
นะฮะ มาคุณพี่เริ่มกันเลยดีกว่าครับผมยังไงบ้าง
ได้ครับ อ่าเริ่มจากการเตรียมเอาไก่มาก่อน
อืม
อ่ะ
อันนี้ต้องหั่นอีกไหมไม่หั่นแล้วนะ
ไม่หั่นแล้วครับนี่หั่นเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
ก็จะคือจะใส่ในเครื่อง
อันนี้เนี่ยความยากมันจะต่างจากปลา
ใช่ครับใช่ครับ
ถูกไหมครับ อย่างปลาเนี่ยมันทอดแล้วมันสุกง่ายใช่ไหมไก่สุกยากกว่าไหมคุณพี่
ใช่ ไก่สุกยากกว่าครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเราจะต้องกะเวลาทอดให้ดี
เหมือนเดิมคุณพี่ฮะเราเจอกันแบบนี้หน้ากระทะร้อนๆแบบนี้นะครับคอนเซปต์เดิมพร้อมยังคุณพี่ผมร้องพี่เต้นนะ
ครับผม อ่าได้
แต่ไก่ย่างถูกเผาเอ้าไก่ย่างถูกทอดมันจะถูกไว้เสียบ มันจะถูกไว้เสียบ เสียบตูดซ้ายเสียบตูดซ้าย
อ่าเสียบสุดซะ
เสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาเอ้าร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อน
เกิดครับ
ยอมพี่เต้นเก่งขึ้นปะเนี่ยผมให้ถ้วยพี่ไปเลยครับถ้วย สุกแล้วครับไม่นาน สีเหลืองน่ารับประทานมากบางคนนะเพลินไปหน่อยหั่นกระเทียมเพลินไก่ไหม
ครับผม
อันนี้สีสวยมากเลยครับเหลืองทองทีเดียวนะมาเครื่องปรุง
อ่า เรากระเทียมมาก่อน
อันนี้คือท็อปปิ้งที่จะราดที่จะมาโรยไปกรอบๆไปนะ
ครับผม ใช่ อ่าใส่ได้เลย
คือใส่ถ้วยอย่างนี้เหรอครับอ๋อ ใส่แล้วนะครับเอ้ย
ครับผม
อันนี้ใช้เวลานานไหมแป๊บเดียว
แป๊บเดียวครับ
ถ้าไฟมันแรงมันจะไหม้มันจะขมใช่ไหมคุณพี่
ใช่ใช่
เนี่ยหอมแล้วผู้ชม
จะกรุบกรอบ
ถ้าทีวีต้องชมมีกลิ่นแบบ โฟร์ ดี นะหอมบอกเลย อ่ามาแล้วครับ
อ่าทีนี้เราก็มาใส่กับไก่ที่เราพักเอาไว้อ่าแล้วก็ทีนี้
อ่า ไฮไลท์
ใส่ตะไคร้ได้เลย
ใส่ตะไคร้คือเราอยากกินเยอะเราก็ใส่เยอะหน่อยเทเลยนะพี่
ครับผม ครับอ่า เทเลยครับ
โอเคหุย นี่ได้กลิ่นตะไคร้จริงๆเสร็จแล้วทำไงครับ
อ่ะเราก็มาคนกันก่อน
คนกันไปเลยนะ
ครับผมจะเป็นไก่ทอดตะไคร้
เฮ้ยคุณพี่มันดูแห้งเลยอ่ะมันดูแบบ
ใช่ครับ
ไม่อมน้ำมันด้วยอ่ะ
เพราะจะเป็นกับแกล้มได้
อันนี้คือเป็นออเดิร์ฟได้
ใช่ครับ
มาแล้วจานสวยมากคุณพี่นี่มันแครอทนี่นา
ครับผมตัวนี้เป็นผักดองไว้ทานแก้ม
นะฮะ ผักอะไรนะ
ผักดอง
ผักดองไว้ทานแก้วอย่างนี้เหรอไม่อ่ะ
ครับผม <laughs> ไม่ใช่
อ่ะเขาบอกว่าถ้าจานสวยเมนูอาหารน่ารับประทานแน่นอนถูกไหมฮะ
ครับผมใช่
อ๋ออันนี้นะครับเราจะใส่เนื้อไก่ลงไปก่อน
ครับผม
เสร็จแล้วเนี่ยเราจะค่อยโรยด้วยสมุนไพรที่เราทอดกรอบๆนี่ท่านผู้ชมเสร็จแล้วครับท่านผู้ชมหน้าตาน่ารับประทานมากเลยนะครับกับเมนูที่มีชื่อว่า
ครับ ไก่บ้านทอดตะไคร้ครับ
ไก่บ้านทอดตะไคร้นั่นเองส่วนรสชาติครับจะอร่อยขนาดไหนไปชิมกันที่โต๊ะอาหารดีกว่าครับครับผม และตอนนี้นะครับผมเราก็นั่งอยู่บนโต๊ะอาหารเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับนอกจากเมนูที่กระป๋อเนี่ยปรุงขึ้นมาเองนะครับที่ร้านแห่งนี้เนี่ยนะครับก็ยังมีอีกหลายเมนูเลยที่เขาเรียกกันว่า recommend หรือว่าแนะนำกันเข้ามาเลยนะครับผมแต่ว่าผู้ที่จะมาให้ข้อมูลนะครับเหมือนเดิมครับเชฟโอมครับผมคุณพี่ครับอันนี้คือเมนูที่กระป๋อทำอันนี้เรียกว่า
ไก่บ้านทอดตะไคร้ครับ
ไก่บ้านทอดตะไคร้นั่นเอง
ครับผม
นะความพิเศษของเมนูนี้เนี่ยนะครับก็คือจะมีเรื่องของเครื่องสมุนไพร
ใช่
นะที่ใส่เข้าไปเนี่ยครับเยอะแยะเลยจริงๆแล้วเนี่ยนอกจากเครื่องสมุนไพรที่เราปรุงเองนะครับยังมีอย่างอื่นอย่างอื่นเราสามารถใส่ลงไปได้ไหม
ครับ แล้วแต่ชอบครับแล้วแต่ประยุกต์เข้าไปได้ใช่
ใช่ไหมแล้วแต่เราประยุกต์เข้าไปได้เลยใช่ไหมครับแต่ว่าทางสูตรของทางร้านนี้นะครับก็จะมีเป็นตะไคร้เนี่ยเป็นหลักเพราะว่ามีความหอมนะอ่ะถัดกันมาดีกว่าอันนี้แปลกตามากคุณพี่อันนี้เรียกว่าอะไรครับเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ อันนี้เป็นกุ้งกระเบื้องครับ
กุ้งกระเบื้องเหรอครับ
ครับผมเป็นจะเป็นเนื้อกุ้งครับมาตีกับสูตรทางกับเครื่องของทางร้านแล้วก็ใช่แล้วก็มาฉาบไม่บอกด้วย
อ๋อเป็นสูตรของทางร้านด้วย ไม่บอกด้วยใช่ไหมเอ้ยดูดินะถ้าอยากรู้ว่าอร่อยต้องมาชิมนะ
ต้องมาทานที่นี่
กุ้งกระเบื้องนะครับ
ครับปลาช่อนสมุนไพรใบเมี่ยงครับ
ปลาช่อนสมุนไพรใบเมี่ยงอ๋ออันนี้คือใบใบเมี่ยงใบอันนี้เรียกว่าใบ
เป็นใบชะพูครับหรือว่าจะเรียกใบเมี่ยงครับผม
ชะพู ถัดกันมาครับโล่งๆคอกันหน่อยดีกว่าอันนี้
ตัวนี้ ตัวนี้เป็นต้มยำเวียดนาม
ต้มยำเวียดนามยังไงอ่ะคุณพี่
อ่ะต้มยำของประเทศไทยเนี่ยนะเขาจะใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูด
อืม
แต่นี่คุณลองดูไม่ใส่อะไรเลยก็จะใส่เป็นหอมผักชีแทนแต่ลองชิมรสชาติ
แต่ผมเห็นว่ามันใส่รู้ป่ะพี่ใส่หม้อ
ครับ ใส่ <laughs> ใช่
แล้วอย่างนี้เนี่ยครับผมคุณพี่เปิดปิดร้านเนี่ยกี่โมงครับ
ร้านจะเปิดสิบโมงเช้าครับปิดสี่ทุ่ม
สิบโมงเช้าถึงสี่ทุ่มครัวก็เปิดสิบโมงเช้าเลยใช่ไหม
ครับผม ครับเปิดสิบโมงเช้าครับ
แล้วคือเปิดทุกวัน
ก็จะมีหยุดวันเดียวครับต่อเดือนหนึ่งก็คือประมาณช่วงกลางเดือน
วันไหนครับ อ๋อจะหยุดกลางเดือนก็คือพักผ่อนกันไปใครที่อยากมาเดินทางยังไงคุณพี่ถ้าสมมติเริ่มจากตัวเมืองจากพระกาฬ
ใช่ครับ ใช่ครับ อ่ะ ตัวเมืองเนี่ยจะมาทางถนนลพบุรีบ้านแพรกครับ
ครับผม
จะไปทางถนนเส้นอ่างทอง
เส้นอ่างทองครับ
ครับผมพอออกมาปุ๊บอยู่ทางขวามือ
อืม
ออกจากตัวลพบุรีประมาณไม่เกินห้านาทีครับ
โทรมาก็ได้ถ้าเดินทางมาไม่สะดวกใช่ไหมครับมีเบอร์โทรศัพท์ไหมคุณพี่เบอร์อะไรครับ
ได้ครับ ครับ มีครับ ครับ ศูนย์แปดสี่ครับหนึ่งสี่แปดศูนย์แปดหนึ่งสี่ครับ
ครับผม ศูนย์ แปด สี่หนึ่งสี่
หนึ่งสี่
แปด
ศูนย์แปดหนึ่งสี่
ศูนย์แปด หนึ่งสี่นั่นเองคุณพี่โอม
ครับผม โอมครับ
บอกเขาใส่เชฟโอมก็ได้เชฟโอมจะแบบสวัสดีครับผมเชฟโอมครับยินดีให้บริการอย่างนี้เลยนะพูดแล้วเราก็ต้องชิม
ครับผม ครับผม
นะเดี๋ยวชิมฝีมือกระป๋อก่อน
อ่า
เจ้าไก่เนี่ยไก่ตะไคร้เนี่ยนะฮะ
ครับผม
อันนี้เนี่ยครับปกติแล้วผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบทานตะไคร้ อันนี้เนี่ยท่านผู้ชมครับในช้อนของผมเนี่ยจะมีนะครับกระเทียมโทนนะถ้าใครเห็นนะครับใบมะกรูดตะไคร้ซอยแล้วก็มีอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับ
กระชายครับ
กระชายครับผม ชิมก่อน หืม มันกรอบ มันกรอบแล้วมันมีความหอมแล้วคราวนี้มันจะคือบางคนเนี่ยถ้าไม่ชอบทานเครื่องเทศอย่างเงี้ย
ครับ
เขาไม่ค่อยกล้าเคี้ยวอะไรอย่างงี้นะคุณพี่
ใช่ใช่
ต้องแก้วกับไก่ชิมไก่ให้ดู
ครับ
ขออนุญาตใช้มือ
เอาเลยครับ
<laughs> พี่เอาพี่เอานั่งนั่งอย่างเงี้ยกลืนกลืนอย่างเงี้ยเลยนะ อืม อีกที ทีมงานบอกว่าเอ๊ะคุณกะป๋อกินบ่อยไปหรือเปล่า อร่อยจริงคุณพี่ เมนูต่อไปดีกว่านี่ครับอีกหนึ่งเมนูคุณพี่กุ้งกระเบื้องใช่ไหม
ใช่ครับ
แปลกมากผมไม่เคยเจอต้องลองทานหน่อยแล้วกันขออนุญาตนะครับใช้มือเลยนะผู้ชมเขาบอกว่าในนี้เนี่ยกุ้งแน่นเลยนะ
ครับผม เอาเลยครับ ใช่ลอง
อ๋อลองดูลองดูครับท่านผู้ชม อันนี้ หืม คุณผู้ชมครับจะบอกเลยว่าปกติแล้วเนี่ยเวลาผมทานอะไรที่เป็นทอดมันกุ้งลูกชิ้นกุ้งอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีแป้งเยอะมากคุณพี่
ใช่
แต่อันนี้เนี่ยเมนูกุ้งกระเบื้องนี้นะครับกัดไปแล้วเนื้อกุ้งแน่นๆเลยนะยังไงแล้วถ้ามานี่เมนูนี้ต้องสั่งเหมือนกันนะครับหลังจากที่กระป๋อเรารับประทานแล้วนะครับผมต้องบอกเลยนะครับว่าเมนูทั้งหมดนี้อร่อยจะต้องเช็คอินอ่าเช็คอินกับเชฟโอมด้วยนะครับใครนะครับอย่าลืมมาที่จังหวัดลพบุรีแล้วนะครับผมต้องแวะมาเลยนะครับที่ร้านอาหารไทยสว่างนะครับเรือนไทยนั่นเองนะครับเขามีอยู่สามสาขาใช่ไหมตอนนี้นะมีในเมืองด้วยใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ มีในเมืองด้วยครับ
แล้วมีที่ไหนอีกคุณพี่
จะมีสาขานี้แล้วก็หลังราชภัฏครับ
อืมหลังราชภัฏด้วยนะครับผมอย่าลืมนะครับถ้าอยากอร่อยแบบกระป๋อนะครับแวะมาเลยครับลพบุรีร้านอาหารไทยสว่างเรือนไทยนั่นเองครับ
ครับ